สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาขอโชคต่องวดโค้งสุดท้ายไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับผมงวดที่แล้วลูกปิงปองหนึ่งห้าหรือเจ็ดห้าได้รับโชคกันไปหลายคนนะครับเนาะมื้อนี้ถวายทองห้าบาทครับถวายทองพี่ไข่บ้านบ่าวหน่องห้าบาทครับผมถวายทองห้าบาทครับงวดนี้สิเป็นตัวใดเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผมงวดวันที่สามสิบธันวาหกหกครับผมแล้วก็พี่เพจพี่ลูกอ่อนครับผมฝากกำไลฝากกำไลแขนมาให้ไอ้ไข่นำงวดนี้ครับมื้อนี้ถวายสองอย่างเลยครับถวายซอยห้าบาทแล้วก็กำไลแขนครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใดงวดวันที่สามสิบธันวาหกหกส่งท้ายปีครับโค้งสุดท้ายไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับพี่ไข่พี่ลูกอ่อนเพิ่นฝากกำไลแขนมาให้นำแล้วก็มื้อนี้บ่าวหน่องถวายทองห้าบาทพี่ไข่เด้องวดนี้ขอให้พี่ไข่มอบโชคให้ เอฟ ซี แล้วก็บ่าวหน่องนำเด้อพี่ไข่เด้องวดนี้ขอตรงๆขอลางออกลางขอบนออกบนสาธุสาธุโอ้พี่ไข่บ้านบ่าวหน่องร่ำรวยร่ำรวยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพี่ไข่เลขธูปที่บ่าวหน่องจะจุดวันนี้ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สามสิบธันวาหกหกส่งท้ายปีเด้อพี่ไข่เด้อเลขปิงปองก็ขอเป็นเลขล่างตรงๆเด้อพี่ไข่สาธุสาธุสาธุเลขธูปขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สามสิบธันวาหกหกขอตรงๆเด้อพี่ไข่งวดนี้ขอตรงๆสาธุสาธุทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปอง สองลูกเหมือนเดิมครับขอเลขล่างไอ้ไข่เลขในใจบ่าวหน่อง บ่าวหน่องมักตัวใด บ่าวหน่องว่าจะซื้ออายุบ่าวหน่องไว้ครับผมสี่สี่ สี่ห้า แล้วก็ สามห้า สามหาง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าเลขสิตรงกันบ่ เลขปิงปองครับ ขอตรงๆเด้อพี่ไข่ เลขปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขแปดครับ หมายเลขแปด หมายเลขแปด เดี๋ยวมาเบิ่งลูกที่สองครับ ตรงๆเด้อปิ๊บปิ๊บ หมายเลขเจ็ดครับ แปดเจ็ด แปดเจ็ดครับเลขล่างไอ้ไข่บ้านบ่าวหนองครับผม ลองพิจารณามันครับเด้อขอเลขล่าง ใดล่าง ขอบนใดบน แปดเจ็ดครับผมเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขถูกอีกรอบหนึ่งครับผมงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกครับผม เบิ่งเลขถูกตัวแรกครับผมไอ้ไข่บ้านบ่าวหนองเนาะ เลขถูกตัวแรก หมายเลขหนึ่งครับผม ชัดเจนครับผม ชัดเจน เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับงวดที่แล้วเนาะเจ็ดห้าครับผม เจ็ดห้า งวดนี้สิเป็นตัวใดเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เลขปิงปองบ่าวหนองจับได้แปดเจ็ดครับผม แปดเจ็ด น่าลุ้นอยู่นะครับเลขแปดเจ็ดนี่ บ่แน่นะครับขอลาง หรือจะมาบนก็ได้ แต่ว่าขอลางครับขอลางเน้นๆคือแปดเจ็ดครับผมสาธุสาธุเดี๋ยวมารอลุ้นเลขถูกตัวที่สองตัวที่สามไปนำกันครับไอ้ไข่บ้านบ่าวหนองครับผมสาธุสาธุงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหก ศรัทธามีบารมีเกิดดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม สาธุสาธุเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขถูกตัวที่สองตัวที่สามไปนำกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกตัวที่สองครับผมงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกครับผม เลขถูกตัวที่สอง หมายเลขสามครับผม เลขถูกหมายเลขสามครับตัวที่สองหมายเลขสามชัดเจนครับผมโอ้ เลขชัดเจนแฮงครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกเข้ามารับโชคไปนำกันส่งท้ายปีครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับ ส่วนตัวเลขเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบนะครับเนาะเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบเอาไว้ถ้าเสี่ยงโชคครับผม หนึ่งสามครับผม เลขไอ้ ฝาปิงเอเลขปิงปองแปดเจ็ด แปดเจ็ดครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับสาธุสาธุไอ้ไข่เอ้ยให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องให้เพิ่นได้รับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จเด้อไอ้ไข่มีเงินใส่ใจ ช่วงปีใหม่ทุกๆคน สาธุสาธุ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยเดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่สองเอ้ยตัวที่สามไปนำกันครับผมสาธุสาธุ ไปลุ้นเลขธูปตัวที่สามไปนำกันครับไอ้ไข่บานบ่าวหน่องเนาะ เลขธูปตัวที่สามครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับผม สองตัวแรกก็คือหนึ่งสามหนึ่งสามบ่าวหน่องจับลูกปิงปองได้แปดเจ็ดเนาะ แปดเจ็ด เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปครับตัวที่สามใหม่ยังไม่ทันเบิดดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับโค้งสุดท้ายแล้วครับ โค้งสุดท้ายไอ้ไข่บานบ่าวหน่อง โค้งสุดท้ายครับ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจล่ะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนนะครับเนาะ อ่ะเลขธูปตัวที่สามมาแล้วครับโอ้เลขงามครับ เลขออกมาแปลกน้ำครับชัดเจนแล้วครับ เลขธูปตัวที่สามหมายเลขหนึ่งครับผม หนึ่ง สามหนึ่งครับผม หนึ่งสามหนึ่งงวดที่แล้วเจ็ดห้าเจ็ด ไอ้ไข่บานบ่าวหนองจุดใดหนึ่งสามหนึ่งครับ หนึ่งสามหนึ่งลูกปิงปองแปดเจ็ดครับผมลูกปิงปองแปดเจ็ด ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหนองด้วยนะครับเด้อสาธุสาธุไอ้ไข่บานบ่าวหนอง หนึ่งสามหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ด ได้เบิดครับผมหรือสิกลับสามเป็นแปดก็ได้ ก็ได้เบิดนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหนองสิแปลตัวเลขให้อีกเทื่อนึงเพื่อไว้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับเนาะสาธุสาธุก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนไอ้ไข่บานบ่าวหนองให้โชคสาธุสาธุสวัสดีครับ